If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะทุกคนก็อยู่กับผมไอตีนะครับผมเมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะวันนี้ก็ขออยู่กับ 12 iwinr นะพร้อมกับเกมใหม่ล่าสัตว์รัสเซียอินเดียพม่ากันเลย ล่าสัตว์ไม่ได้เดี๋ยไม่ได้คำยากก็อันนี้ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแกรนด์แจ็คพอตนะครับผมลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยจะแจ้งเกมตามช่วงเวลาแบบนี้นะพูดคุยกันในกลุ่มแลกเปลี่ยนเทคนิคดีๆกันนะคะคนดี มา อาสับบะละเฮ้ยกันดีกว่าเพื่อน ชื่อเกมเฮียอะไรวินวินคัตคอเตอร์คอเตอร์คอร์ออเตอร์ ดีอะไรครับภาษาไทยวิบัติ Y ไอ Y Y คอรอคอเตอร์ <laughs> ให้เสียงภาษาไทยโดย บรรลัยแมนมาก็อยู่กับเกมนี้นะผมพกมา300นะ ก็ขอลองเกมใหม่กันสักหน่อยสักน้อยหนึ่ง พก เห็นเขาว่าน่าจะแบบ ตุบตามระเบิดกันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยนะไปดูในช่องอื่นเขานะครับเราขอลองกันเลยละกัน10หมุน bet 3จัดบุยจัดไปเป็นแรงใจให้เฮียด้วยนะครับผมจะกด Subscribe กดไลค์นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะไปกดกันด้วยนะทุกคน นับบัตรดงนับบัตรนาวนับบัตรแมว เฮ้ อะเฮ้ เฮ้ยโอ้โหวายเฮียเอ้ยมาไกลดิไอ้เฮียเล่นในกรุงเทพมาไปแตกที่ดาวอังคาร เพิ่นไปขึ้นไปงอกอยู่งอกบุยบุยบุดบุด พูดเฮียอะไรกันวะเนี่ยไปเพื่อนยังไงครับผมน้ำแก้วถังยาหรือว่าน้ำเมื่อกี้ อ้าว ไม่ขึ้นเหรอ เอ๊ะ ต้อง4ตัวเลยวะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งY ครับผมนี้ก็จากการจ่ายนะครับ มันบอกว่าติดคำนวณก็จะเพิ่มคูณประมาณนั้นอ่านภาษาอังกฤษเก่งไอสัตว์กูเดาอันนี้ก็จะเป็น Y นะครับ <coughs> ถ้ามันถ้า Y มันชนกัน2แถวล่างกับบนนะครับก็เกิดกลายเป็นเชื่อม ทั้งเชื่อมทั้งแถวนะแล้วก็ scatter 4ตัวนะครับ ลืมดู เล่นไปผมคิดว่าขึ้น3ไอสัตว์กูก็ตกใจคิดว่าขึ้นฟรีซะแล้วเฮ้ยกว่าดอกนี้ให้ยังไงฮัลโหลกว่าขึ้นเรียบร้อยร้อยเรียบเรียบเรียงเรียบลายกันเลยทีเดียวเชียวกับฟรีสปิน10หมุนนี้ว่า เสียงว่าแตกหรือไม่ นับถอยหลังกันเลย8 9 8 7 6 5กันเลยมา7เฮีย อุ้ย Y อ๋อ Y ค้างเลยนะท่านผู้ชม เห็นไหมถ้าไม่ติดคำนวณน่าจะค้างเลข3ด้านหน้าน่าจะเป็นจำนวนอ๋อก็คือค้างอยู่ได้3รอบนั่นเอง โจะเข้าไป5บาท5บาทไอ้ยะยังไง 1.5 1.5 ต่อ60โอ้โหแต่คูณ5ไปในจังหวะนี้โอ้ my god very good very good กันเลย ไปเรื่อยๆเรียงๆเรื่อยๆเรียงๆ กาโซบเข้าไปลูกกาโซบกาโซบหนึ่งหมุนนะครับจะหมดหมุนแล้วกูจังหวะนี้ฮัลโหล baby ไม่มีตรงมีแตกอะไรกันมาเลยนะเคมาเคมาลูกโอเครู้เรื่อง80เป็น2ได้80น่าเกลียดไหมไม่นะ ได้แหละมั้งนะ เอ้ยไม่ได้ bet 2ได้ bet 5ไอ้สัตว์เมื่อกี้ กูหลงแล้วมันคือลืมไปว่ากดเพิ่ม bet ไป5นี่ เฮ็ดเป็ดเอ้ยไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มแล้วเพื่อน อีหยังวะ โอ้โห สงสัยต้องหาช่วงเวลาแล้วแหละเกมเนี้ยแม่งเล่นผิดช่วงชีวิตเปลี่ยนกันเลยกูแข็งเหลือเกินนวดให้มันนิ่มสักหน่อยละกันเพื่อน โจ๊ะสิบโจ๊ะสิบไป สวบกาสวบไปลูกกาสวบไปหนึ่งทีโอ้หลายทีไรสัตว์โอ้วายมาครับอ๋อคือด้านนอกจะไม่ค้างนะวาย ถ้าวายมาด้านนอกนี่คือมันจะไม่ค้างที่จอนะท่านผู้ชมโอเครู้เรื่อง เรื่อยๆเรียงๆไปยาวๆไปเพื่อนเหลือ200เลยสัตว์ โอ้โห วายโผล่มาเยอะนะแต่ว่าไม่ได้คำนวณ ลอยแรงแกงไก่โจ๊ะเข้าไปหนึ่งทีเจมาฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงียบอย่างเงียบเลยโอเคครับผม4อุ้ยสวยครับมีอ้าวเฮียไม่ติดด้วย เอ้ยดูดิมันต่อแถวกันมาเรียงรายและลายล้อมแต่ไม่ติดคำนวณครับขึ้นฟรีเฉยเอาดิมา bet 10 บาทนะครับอันนี้ ขึ้นฟรี bet 10ดูที่จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับจะเกิดปรากฏการณ์แตกระบงระเบิดระเบ้อหรือไม่ก็ติดตามตอนต่อไป อุ้ยวายสวยวายสวยลูกวายสวยลูกยังไงยากไงต่อหมด combo หมด combo ต่อในแก้วน้ำ ตุบตุบตุบเฮ้ยฟรีได้ฟรีหรือเปล่าฟรีได้อ๋อไม่ฟรีไม่ฟรี <laughs> คิดว่าพี่ได้ฟรีตกใจ ก็139กันไปแล้วนะตอนนี้ bet 10 บาทก็ถือว่าขาดทุนไหมวะก็มันเราไม่ได้ซื้อไงแต่เท่าไหร่ก็คือกำลุย กำลุยของเรา วายค้างอยู่นะเห็นไหมวายค้างอยู่นะอุ๊ยติดด้วยฮัลโหลฮัลโหลขยับมาเทนิสขยับเข้ามาใกล้กันแล้วก็หมดหมุนไปที่เรียบร้อยมาทำเหี้ยอะไรก็เรียกวาย118กลับมาเท่าเดิมไอ้สัตว์คนขึ้นลงลงอยู่แบบนี้แหละกูมา หยอด30ไปแล้วกันมาหยอดน้ำข้าวต้ม โจ๊ะเข้าไป จะใช้ได้ไหมเทคนิคนี้เราต้องรอจังหวะแข็งๆไงเราก็เข้าไปเป็น30ตัวนี้ว่าติดไหมไม่ติดก็ค่อยว่ากันปั่นใหม่ โอ้โห วายไม่ติดวะ โอ้โหช่องสองมายังไม่ติดเลยบักหอยบักหอย หมดไอสัตว์หมดกูว่าหมด bet 5แล้วลอรี่เหลือ10 บาทแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเนี่ยเช่นตั้งแถวสวยเลยท่านผู้ชมแบบนี้สวยเอา แตกครับแบบกระเปรียกกระปลอยเหลือเกิน ลูกอย่างนั้นแหละครับผมยังไงยังไงครับ scatter โผล่มา4หน่วยเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วร้อยเรียบ โอ้โหโอ้โหเอาดีเพิ่งมาสัตว์พอแบบไปสูงไม่ขึ้นนะครับผม bet ตามทันทีแตกโบ๊ะบะกันเลยทีเดียวเชียว แหม bet 30ไม่แตกตอนนี้วะไป10หมุนนะเป็น5เรามาเริ่มใหม่กันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน กาโซ่เข้าไปซูเปอร์มาร์เก็ตสตรีน 7 หมุนลูก7 หมุนลูกขอสักหน่อยเถอะไอเคมาครับผมสวยงามพระราม9พระราม8โอ้ยลูกเจลูกเจต่อเลข10เลข10ต่อแล้วไงต่อลูกเอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น82โอเคได้108แล้ว108 พันค่าโจ๊กเข้าไปหนึ่งที108อะ108ขออีกสักนิด300 300กำลังดี3 ถึง 5เลยก็ได้500ก็ได้เอ้ยขอมากไปป่ะวะ เอ้ยเอ้ยเคโอเคสวยเคมาครับผมคูณคูณ8แล้ว เอาเรื่องเอาเรื่อง แต่ไม่แตกหนักเลยว่ะไม่เจอแบบ bigwin กันสักดอกเลย โจ๊ะไปซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้ยขนมปงขนมปังขนมปังบอกเจเจบอกอะไรกำลังเหนื่อยเลยกูโอ้ my god ก็อยู่ในช่วงแบบค่ำๆนะครับผมสลึมสลือกระลึงกระดือกันเลยทีเดียวเชียว จะเป็นไข้ไข่ไข้ไข้ไข่อยู่แล้วนะ โจ๊ะเข้าไปเคมาจังหวะนี้132นะครับผม ปากบอกป่วยแต่ตัวนี่เล่นอยู่เลยปั่นสล็อตนะฮะในกลุ่ม <laughs> ไป โจ๊ะเข้าไปหมดสุดท้ายลูก โอ้ my god โอ้ my god จะเป็นลมหน้ามืดตามัวโอเค472เอ้ย79คูณ7คูณ12นะเมื่อกี้ได้อยู่ อย่างน้อยก็เพิ่มมาอุ้ย เนี่ยเห็นไหมถ้ามาแบบตรงกันนะครับจิตใจตรงกันฉันใดฉันนั้นก็แตกไปเลยหนึ่งช่อง นะถ้ามันติดนะ แต่ไม่ติดอุ้ย สี่ตัวเว้ยไอ้พีทลูกพ่อ ลูกพ่อรอเพื่อนมาดิ come on baby 100แล้วจังหวะนี้ครับยังไงครับขึ้นบ่อยเหมือนโกดกันเลยนะ ประชดประชันกูหรือเปล่า ขึ้นบ่อยนี่ต้องแตกนะไม่แตกก็มีเครื่องเล็กน้อยถึงปานกลาง อุ้ยไอเจมาเจมาลูกเจมาบวกเคเคผสมพันธุ์กับอุ้ยหลอดดูดน้ำกูไม่มาช่องแรกนะครับผมได้มา bigwin ไปโอ้ย264ได้อยู่ เก็บทีละนิดนะผมจะถึง 1K แล้วว่ะเพื่อน ขอแค่ 1K เท่านั้นนะ 1K ครับจะได้แบบหยอดน้ำข้าวต้ม bet 3กัน bet 3เสียบ อุ้ย10ติด10 10ติดอะไรต่อ10ติดขนมปังบวก J K อุ้ยทุย K ว่ะหลอดดูดน้ำโอ้โห my god ได้อยู่นะ700ได้อยู่นะครับผมรอบนี้ถือว่า ได้อยู่ผลประกอบกูลนี่ถือว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ประกอบกูล <laughs> ไป10บนนะผม1120นะครับผมเรียบร้อยโรงเรียนจีนมาแล้วมาแล้ว bet 10นะ bet 10ก่อนแล้วกันลองเชิง เราค่อยอัปเดตหยอดน้ำข้าวต้ม bet 3ก็ขอลองเทอร์โบดูบ้างนะ เอาลูกพ่อไอ้ลูกพ่อขึ้นเลยขึ้นแล้วเราว่าแบบแปลกๆแล้วนะลายนี้นะผม ขึ้นบ่อยนี่จะแบบไม่ค่อยติดเฮี้ยอะไรเลยนะไม่ค่อยแตกเลยจริงๆอุ้ยวาย2ตัวเชื่อมสวยงามพระราม8พระราม9ยังไงครับโยนรัวยาวๆไปลูกยาวๆไปคูณ3คูณ4หมดโอเครู้เรื่อง75เองเหรอวะ เอาจริงดิเอาจริงดิลูกเอาจริงๆสิลูกอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไปยังไง มากูดแม่ก็ สุดยอดพี่คงพี่เคโรลัดดูดน้ำไปหนึ่งทีโจ๊ะเข้าไป864 864บีวายช่อง2ติดเข้าไปครับโป๊กบะกระลำปีกันเลยค้างอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อนรอก่อนเดี๋ยวไปแตก 1,368นะครับผมเรียบร้อยเราตอนนี้เรามาถึง 3K เป็นที่เรียบร้อยแล้วร้อยเรียบยังไงโอ้โหติด K สวย โอ้โห my god โอ้ my god หมดไปซะแล้วนะครับผมกับ Y เราเมื่อกี้ โอ้ยต่อเนื่องนะครับเท่าไหร่1,207อีกนะครับผมเท่าไหร่แล้ววะ4โอเคเราขอ 5K พอ 5K 5K พอมันมาไม่รอบ เดี๋ยวค่อยมาต่อรอบที่2นะครับผมช่วงเวลานี้มัน เกลือเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ก็ตอนนี้มันเริ่มมาแล้วต่อของเราต่อคลิปที่2นะท่านผู้ชมนะไปรอชมช่องที่ไหนก็ไม่รู้แหละแต่รอดูก่อนว่าจะลงช่องไหนนะว่าแต่อารมณ์ <laughs> มาก็รอชมเลยนะผมเดี๋ยวรอบหน้าจะสักทุนสัก100ไหม ใส่หมื่นนะใส่หมื่น spoil ไว้ก่อน เมื่อจะถึงไหมนะก็รอดูกันถ้าไม่มีก็แปลว่าไม่แตกนะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อย ขาดเท่าไหร่วะนิดเดียว สักนิดแล้วกันนะผม 5K ถึงไหมวะ ไม่เอาดีกว่านะผมเอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่าเราไปต่อรอบที่2ก๊อก2นะ เป็นว่าก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เราต้องนวดนานนิดนึงนะผม อ่ะก็พอดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะผมเอาเป็นว่าใครอยากรู้ช่วงเวลาลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลยนะผมก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเลย นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบาย